ตลาดตรอกหม้อชุมชนราชบพิตร เดี๋ยวลองเข้าไปดู
ตอนนี้หลีกไม่มีเหลือแล้วใช่ปะ
ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย เบลเลอร์เลยตัวใหญ่มาก ของเยอะ ผลไม้เยอะมาก
ฟังภาษาอังกฤษมาเป็นปีแล้วไม่เข้า
ทะเลก็มี อร่อยมากวาฟเฟิลแต่มันแบบ มันไม่เหนียวเหนียวมันสไตล์เค้กอะ แต่รสชาติอร่อยมาก ถ้าอันที่ไม่ใช่รสบราวนี่อะ ไออะไรวะวาฟเฟิลไส้ลูกเกดอะ ก็เหมือนวาฟเฟิล แต่ถ้าบราวนี่อะกินเหมือนเค้ก
น้ำจิ้มสี่พอไหม พอค่ะ
เลยอ๋อน้ำขิง ตลาดใหญ่มากเลย เต็มไปหมดสองด้านเลย
เจ๋เหรอ
ปลากระพง ใหญ่ๆตัวละ100ปลาจาระเม็ด100ปลาเก๋าก็100เดียว
ใช่ใช่
โอ้โหยาวมาก ทะลุตอกหม้อมาเจอ ร้านพระ